ราวุธวิทยาลัยประเภท 13 ปีครับ ไอ้หนู ฉายาไอ้หนูได้มาจากพี่เบี้ยวครับพี่เบี้ยวมาแล้ว ใครที่คิดถึงพี่เบี้ยวมาถึงแล้วนะครับ ไปแล้วครับนี่เอาครับ ลงสนามไปแล้วครับพรหมราชวิทยาลัยเสื้อสีเหลืองครับ โอ้นี่แฟนคลับกินการทีเดียวครับพรหมราชวิทยาลัยขนกองเชียร์มา3คันรถบัสครับวันนี้ ทางด้านวชิรวุฒิวิทยาลัยก็ นิดหน่อยครับ2คันรถบัสกว่า วันนี้ปิดโรงเรียนมาเชียร์กันเลยครับแม่ เป็นศึกประเพณี รุ่นเล็กก่อนนะไอ้จิ๋ว หรือว่าไอ้หนู มาแล้วครับวชิรวุฒิวิทยาลัยเสื้อสีกรมท่า โอ้มีกองเชียร์บอกว่าพาเวลาสู้ วชิรวุฒิสู้นะ โอ้วันนี้สู้กันจริงครับ13 ปีครับเอ้ามาดูกันสิว่า13 ปีนี่จะมีถึงต่อเวลาหรือเปล่าดูในสนามกำลังเช็คความพร้อมครับตอนนี้ เอาแล้วตอนนี้ทางด้านไกลเป็นยังไงครับนี่ เป็นทางด้านวชิรวุฒิวิทยาลัย ทำทางได้ก่อนแล้วตอนนี้ เราจะเตะคะแนนพิเศษอีก2คะแนนครับวชิรวุฒิวิทยาลัยครับ แล้วก็ตัดมาในสนามก็ เป็นไทยใช่ไหมโอ้ เอาละครับลุกขึ้นมาเต้นกันเลยครับ พิเศษ2คะแนนเข้าด้วยครับตอนนี้ พลิกขึ้นมานำแล้วครับ7-5 ผมรอเล่าวิไลก็จะได้เตะเริ่มเล่นนะครับขึ้นมาพลิกขึ้นมานำครับ7-5ครับนิดเดียวครับรักบี้ฟุตบอล เอาละครับมาดูในสนามครับโอ้โหลุ้นจริงๆครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ลูกหลุดมือ
ลูกมันกระเด็นไป
แก้ทางนี้แล้วเหรอ
ได้เตะไปไกลๆก่อน
รถเปิดขวาเดียวเลยขวาว่าง
ก็ เปลี่ยนตัวครับทางด้าน สมาคมนักเรียนเก่า อ๋อครับภปรราชวิทยาลัยครับเสื้อสีเหลืองครับขี่คอออกมาครับเนี่ยสมัยก่อนเคยเล่นไหมครับขี่ม้าส่งเมืองนี่ครับเป็นไงครับสุดยอดครับเนี่ย คุ้นๆนะเนี่ยใส่หมวกเหมือนพี่บอยนะครับเนี่ยโอ้โหเห็นใส่หมวกปกติหัวล้านนะครับวันนี้ใส่หมวกครับวันนี้โอเคครับพี่บอย โค้ชใหญ่โค้ชใหญ่U13ว่ากัน ปรบมือพี่บอยเลยครับโอ้โหยังขี่ม้าส่งเมืองครับ เอาละครับมาดูเกมในสนามครับตอนนี้ภปรราชวิทยาลัยครับเสื้อสีเหลืองครับวชิรวุฒิวิทยาลัย เสื้อสีกรมท่า ประชาสัมพันธ์สำหรับบ้านบากนะครับบ้านบากU13 ปีดิวิชั่น2นะครับก็จะไปรอคู่ ที่29นะครับ14:40นะครับไปสนามหนึ่งนะครับโรงเรียนบ้านบากนะครับเป็นผู้ชนะ ก็จะไปรอก่อนนะครับ คู่ที่31นะครับประเภท17 ปีดิวิชั่น2นะครับโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับจะต้องทำการแข่งขันที่สนามหนึ่งนะครับพบกับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ101นะครับ แล้วก็คู่ที่37นะครับวชิรวุฒิประเภท U17 ปีดิวิชั่น1นะครับ จะไปทำการแข่งขันที่สนามหนึ่งนะครับพบกับโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยนะครับที่สนามหนึ่งนะครับ17 ปีดิวิชั่น1นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นลูกโทษครับทางด้านวชิรุธวิทยาลัยครับมาเนี่ย ผู้สินบอกว่าถอยให้ถึงก่อนนะครับ คู่ต่อไปครับ15 ปีชายนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการนะครับสุราวิทยาคารเตรียมตัวให้พร้อมนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการครับ15 ปีชายพบกับโรงเรียนสุราวิทยาคารนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับรายงานตัวที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันพร้อมกับเช็ครายชื่อจากคนแรกนะครับ วอเตอร์เบอร์ออกมาได้ครับแล้วครับจะได้เตะเริ่มเล่นนะครับทางด้านวชิรวุฒิวิทยาลัย ตอนนี้ก็ คะแนนในขณะนี้ วชิราวุธวิทยาลัยพลิกขึ้นมานำครับ 10.7 แล้วครับตอนนี้ ในสนามนั้นก็กำลังสนุกนะครับตอนนี้ภปร.ราชวิทยาลัยครับกองบอลมาแล้วครับตอนนี้ เชิญฟิสิโอครับฟิสิโอเข้าไปดูหน่อยครับ แล้วก็แม่ เป็น holding บอลครับ เป็นการผู้ตัดสินในสนามครับ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนพระแม่สุคนสงเคราะห์ครับแม่ ตัดสินในคู่นี้ พี่แดงพีรพงศ์ เป็นแถวทุ่มครับทางด้านวชิรวุฒิวิทยาลัยครับผอ.แดง ระวังหัวใจวายนะครับมาลุ้นกันหน้าดูแล้วมาแล้วตอนนี้ โอ้ ก็ใครที่หัวใจไม่ดีก็มาหาคุณหมอได้ครับ ambulance พิธีการ ambulance รออยู่ จะเป็นรถพยาบาลอย่างเดียวพี่ ตายคนเจ็บศพอย่างเดียว ครับผม ยิ้มอย่างเดียวอารมณ์ดีดี เอาครับตอนนี้โอ้โหบุกหนักครับ ลุกหนักครับตอนนี้ภปร.ราชวิทยาลัยครับตอนนี้
ว่าไปประเทศเขา
เอาละครับภปร.ราชวิทยาลัยลุกหนักครับโอ้โหนั่งกันไม่อยู่แล้วกองเชียร์นั่งไม่อยู่แล้วนั่งกันไม่อยู่แล้วนั่งกันไม่อยู่แล้ว เป็นไง หัวใจจะวายโอ้โห
พลาดไปแล้วทีนึง แย่เลยโค้ช
กระโดดพิเศษ ไม่เข้าครับโอ้โห